สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับขอแจ้งการประชุมเชิงสารไลน์นะครับในเดือนสิงหาคม 64 เนี่ยนะครับนะจะจัดขึ้นนะ2ตอนนะครับมีตอนที่1นะซึ่งเป็นตอนแรก ก็จะจัดขึ้นในเสาร์ที่ 21 สิงหาคม 64 นี้นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับกับมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่หลากหลายถึงโอกาสศักยภาพที่จะเกิด The Crash ในปี 2021 นะครับจะเกิดเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภค ได้อย่างไรนะอะไรจะเกิดก่อนเกิดหลังนะครับท่านใดนะสนใจตอนแรกนะครับนะก็ทักกันเข้ามา เสาร์ต่อมาคือเสาร์ที่ 28 สิงหาคม 64 นะครับเวลาเดียวกันนะทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับ3ชั่วโมงเต็มจะเป็นตอนที่ 2 เป็นตอนต่อจากตอนที่1นะครับเป็นการประยุกต์เอามุมมองบูรณาการ ซึ่งมองผ่านสามเหลี่ยม3มุมนะครับของ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานนะครับ Technical ข้อมูลเชิงสถิติและ Cycle วงรอบวัฏจักรนะครับ และมองผ่าน Sentimental นะครับนะอารมณ์ความรู้สึกพฤติกรรมนะของนักลงทุนนะครับของผู้บริโภคแล้วก็ของผู้บริหารระบบนะธนาคารกลางนั่นเองนะเขามองอะไรอย่างไรนะครับความเป็นไปได้ของ The Great Reset ในทศวรรษ 2020 นะครับ Debt Crisis แล้วก็ Debt Leverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ในวิกฤตหนี้สินนะครับ จะเป็นอย่างไรนะท่านใดสนใจนะครับนะก็ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทั้งตอนที่ 1 ตอนที่ 2 หรือสนใจทั้ง 2 ตอนนะครับก็จะลดค่าใช้จ่ายให้นิดหน่อยนะครับในภาวะเศรษฐกิจบ้านเราที่แย่ขนาดนี้และคาดว่าจะแย่ไปในปลายปี 64 ถึงต้นปี 65 นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับนะทั้ง 2 ตอนนะครับก็ทักมานะขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด -19 และแคล้วคลาดปลอดภัยจากวิกฤตเศรษฐกิจการเงินในขณะนี้นะครับ ท่านใดนะครับสนใจก็ทักมาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599นะครับนะซึ่งผมก็คาดการณ์ว่านับจากนี้ไปนะครับเดือนไหนก็แล้วแต่มีโอกาสนะที่จะเกิด The Crash The Bust หรือ The Burst นะครับก็ติดตามนะกันต่อไป ส่วนตอนที่3นะเป็นตอนที่ผม คาดการณ์ว่านะจะทำต่อจากตอนที่2นะเป็นตอนต่อจากตอนที่2ซึ่งคาดว่าจะ แล้วเสร็จในปลายปีนี้หรือต้นปี 65นะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องราคาทองคำนะซึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านนะที่ติดตามช่องผมเนี่ยนะก็จะสนใจเรื่องทองคำนะเป็นพิเศษ ก็ปรากฏว่าราคาทองคำหลังจากที่ถูกเตะตัดขานะครับนะต่ำไปถึง 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะบางช่วงต่ำกว่า 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์ด้วยนะก่อนที่มันจะเด้งกลับขึ้นมานะ rebound กลับขึ้นมานะเมื่อหลังจากประกาศนะตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนกรกฎาคม 64 เนี่ยนะครับนะเทียบกับกรกฎาคม 63 ซึ่งสูงเท่ากับ ในเดือนมิถุนายน 64 เลยนะฮะ แปลว่า base effect คือผลกระทบจากฐานที่ต่ำ จากการ collapse นะครับ การล่มนะของเศรษฐกิจนะ การถดถอยเศรษฐกิจปีที่แล้วนะ การล่มของตลาดหุ้นเนี่ยนะ มันน่าจะหายไปแล้ว แต่ทำไมเงินเฟ้อมันยังสูงขนาดนี้นะ มันไม่เหลือประมาณ 2-3% เท่านั้นนะ มันยังสูงอยู่ ทำให้หลังจากประกาศตัวเลขนะดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัววัดเงินเฟ้อเนี่ยในเดือนกรกฎาคม 64 นะในวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาราคาทองคำดีดตัวกลับนะครับ นะกลับขึ้นมาสูงนะประมาณ 1,770 กว่าดอลลาร์ต่อออน ถ้าไม่ถูกเตะตัดขาไป100ดอลลาร์ต่อออนบวกเข้าไปสิฮะ 1,875 ดอลลาร์ต่อออนนะครับผมได้บอกเหตุผลไปแล้วนะครับว่าทำไมนะจำเป็นต้องเตะตัดขาด้วยเหตุผลประการใด ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณบอกอะไรบางประการนะครับนะถึงความอ่อนไหวนะถึงการแกว่งตัว ถึงอาการสั่นนะของระบบ นะเศรษฐกิจการเงินในขณะนี้นะครับ โดยส่วนตัวนะครับก็เห็นนะทิศทางราคาทองคำในระยะกลางในระยะยาวคือไปจนถึงปลายปีนี้นะไปถึงสิ้นปีหน้านะก็ยังมองเห็นว่าราคาทองคำนะยังน่าจะเป็นบวกอยู่นะแต่ในขณะที่หลายท่านนะเริ่มไม่แน่ใจเอ๊ะ ตลาดทองคำนี้มันขาลงแล้วหรือยังนะ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่า flash crash ก็คือมันมีการร่วงลงมาแป๊บเดียวนะ flash นะแวบเดียวนะ แต่ว่าราคาทองคำขณะนี้จะถือว่า crash คือร่วงเป็นขาลงนะเป็นตลาดหมีแล้วหรือยังนะ ดูยังไงนะครับนะกับมุมมอง FT&S คืออะไรครับมุมมองผ่าน Fundamental Technical and Sentimental ถ้าผมจะพูดถึงว่าราคาทองคำตัวนี้นะที่ผ่านมาเขาเรียกเป็น flash crash อันนั้นพูดถูกนะแต่ว่าถ้าถามว่ามันเป็น crash นะเป็น technical crash คือมันเป็นขาลงแบบเทคนิคหรือเปล่าก็ไม่เชิงนะผมเคยบอกแล้วว่าระดับนะว่า ไอ้ตลาดทองคำเนี่ยมันจะเป็นตลาดหมีทางเทคนิคนะก็ต่อเมื่อนะราคามันต่ำกว่า 1,680 ดอลลาร์ต่อออนนะจากจุดยอดมันนะร่วงลงมาประมาณ 20% น่ะนะถ้ามันต่ำ 1,680 ดอลลาร์ต่อออนเนี่ยนะส่งสัญญาณตลาดหมีถ้ามันไม่ rebound คือมันไม่กระเด้งกลับ แต่หลายครั้งหลายหนนะดูมาแล้วนี่ประมาณนี้ครั้งที่ 3 แล้วนะพอมันแตะระดับประมาณ 1,680 ดอลลาร์ต่อออนเนี่ยมันเด้งกลับมันดีดกลับนะฮะ นะเราเห็นมา 2 ครั้งก่อนหน้านี้นะแล้วมาครั้งนี้ล่าสุดนะก็เรียกว่า flash crash คือมันแวบลงมานะร่วงมาแตะแนว ประมาณ 1,680 ดอลลาร์ต่อออนเนี่ยมันก็ดีดกลับเด้งกลับเกิด rebound นะมันด้วยเหตุผลนี้ผมยังมองไม่เห็นนะครับว่าราคาทองคำขณะนี้จะถือว่า crash นะร่วงเป็นขาลงนะและเป็นตลาดหมีแล้วนะยังไม่มองเห็นอย่างนั้นนะครับ ยิ่งมาเมื่อมองผ่านประกอบกับมุมมองนะครับ FT&S นะผมตั้งตัวย่อแล้วกันนะคือมองผ่าน Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานนะครับ มองผ่าน Technical นะผ่านทาง ทางสถิตินะต่างๆนะมองผ่านทางกราฟต่างๆนะมองผ่านแนวโน้มต่างๆและมองผ่าน sentimental นะคืออารมณ์ความรู้สึกนะพฤติกรรมนะของนักลงทุนนะพฤติกรรมของผู้บริโภค นะพฤติกรรมของผู้จัดการระบบนะเศรษฐกิจการเงินโลกในขณะนี้คือบรรดาธนาคารกลางทั้งหลายเนี่ย นะก็ยังมองไม่เห็นนะคือมันยังไม่ครบสามขานะอาจจะมองทางเทคนิคเนี่ยอาจจะมีสัญญาณ Flash Crash นะถูกเตะตัดขาจากการเก็งระยะสั้นเนี่ยแต่มันยังไม่ชัดเจนนะที่ประกอบเป็นสามเหลี่ยมสามมุมทั้ง Fundamental Technical และ Sentimental นะครับนะที่มันจะบ่งบอกว่ามัน Crash นะมันเป็นตลาดหมีนะมันร่วงเป็นขาลงแล้วนะก็เห็นเพียงแค่ว่านะมันมีการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับนะเกิดการ Flash Crash ลงมานะในระยะสั้นๆนะครับนะเพียงแค่วันเดียวนะต่ำกว่า 1,700 ดอลลาร์ต่อออนนะครับนะพอวันที่ประกาศนะตัวเลขนะดัชนีราคาผู้บริโภคของเดือนกรกฎาคม 64เนี่ยนะครับนะเทียบกับกรกฎาคม 63 ซึ่งไอตัว ดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ยก็ยังสูงขึ้นมาที่ 5.4% นะครับซึ่งมันไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับนะด้วยเหตุผลนี้นะจึงทำให้ไอราคาทองคำนะพอวันต่อมานะครับมันก็ดีดกลับสูงขึ้นนะไปที่ 1,720 1,730 นะไปถึง 1,750 ดอลลาร์ต่อออนนะครับนะพอต่อมานะวันต่อมามันก็ขยับสูงขึ้นไปอีกนะตามกราฟที่เราเห็นนะขึ้นไปถึงประมาณ 1,770 นะดอลลาร์ต่อออนทีเดียวนะเพราะฉะนั้นจากข้อมูลต่างๆนะที่เราเห็นขนาดนี้นะครับนะจึง ยังไม่น่าใช่นะครับว่ามันจะเป็นขาลงนะอย่างสมบูรณ์นะครับผมยังมองเห็นว่าขณะนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยในระยะกลางนะคือไปจนถึง สิ้นปีนี้นะไปถึงกลางปีหน้าและระยะยาวคือข้ามไปในปี 65เนี่ย นะผมยังมองเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยนะยังเป็น ขาขึ้นอยู่นะท่ามกลางความไม่แน่นอนนะครับในทางด้านสภาวะของการงัดเอาเศรษฐกิจที่แท้จริงขึ้นมานะครับในเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะครับก็ยังมองเห็นว่านะมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่สูงนะกระแสเงินเฟ้อนะครับนะยังอยู่ที่ 5.4% ติดต่อมา 2 เดือนแล้วนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าไอ้ชั่วคราวนะของไอ้คำว่ากระแสเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นลักษณะชั่วคราวยาวนานไปแค่ไหนนะก็ทาง รัฐมนตรีคลังสหรัฐนะครับนางเจเน็ต เยเลนก็เป็นคนกล่าวเองว่าเธอคาดการณ์ว่าจะไปถึงปลายปี 64 เลยนะแต่คำถามคือเรื่องอนาคตใครจะตอบได้ล่ะครับนะว่าเจ้าเงินเฟ้อเนี่ยจะจบจริงๆเนี่ยที่ปลายปี 64 หรือเปล่าก็เป็นเพียงแค่คาดการณ์นะครับก็แปลว่าเงินเฟ้อที่เรียกว่า temporary นะ transitory ที่เรียกว่าชั่วคราวเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะยืดยาวนานออกไปนะซึ่งก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ถ้ามองจาก fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานในขณะนี้มันก็เปรียบเสมือนแรงกดดันนะครับเหมือนเข็มอะนะที่มาทิ่มไอตัวอะไรที่มัน over value อยู่นะอย่างเช่นที่เป็นฟองสบู่อยู่อย่างเช่นในตลาดทุนตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดพันธบัตรนะตลาดหนี้สินสหรัฐนะครับในขณะที่นะนโยบายทางการคลังเนี่ยนะครับในการเติมเงินเข้ามานะในระบบเศรษฐกิจการเงินเนี่ยซึ่งอาจจะทำให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยนะยังร้อนแรงต่อไปนะยังทำให้ไอ้กระแสเงินเฟ้อเนี่ยสูงขึ้นต่อไปก็คือ นโยบายนะทางการคลังนะซึ่งเรียกว่า fiscal policy นะอย่างการผ่านนะครับร่างกฎหมายนะประมาณ1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะที่จะมาลงทุนนะลงมาซ่อมแซมนะเกี่ยวกับถนนหนทางนะครับสะพานอะไรต่างๆนะครับรวมถึงจะมีงบประมาณนะค่าใช้จ่ายอีก 3.5 ล้านล้านดอลลาร์นะครับที่จะตามมานะครับในปีนี้ปีหน้าเนี่ยไอ้เงินที่เติมเข้ามาทั้งหลายเนี่ยนะครับนะเพื่อจะงัดเอาไอ้เศรษฐกิจ ที่แท้จริงอ่ะนะภาคการผลิตภาคการบริการการจ้างงานทั้งหลายเนี่ยกลับขึ้นมานะซึ่งดูเหมือนว่าเงินยังเติมเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยที่จะทำให้ไอ้เงินเฟ้อเนี่ยนะยังจะอยู่ต่อไปเนี่ยมันยังมีอยู่นะในขณะที่อัตราตัวเลขนะครับของคนว่างงานเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้เป้านะทางประธานของ Federal Reserve นะครับคุณเจอโรม พาวเวลก็เป็นคนบอกเองนะว่าการงัดเอาเศรษฐกิจเนี่ยคงอีกยาวนานนะครับนู่นเขาวางแผนว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำเนี่ยไปจนถึงนู่น 2023 นะฮะนะเพราะฉะนั้น ลองดูสิฮะเป้าหมายนะอัตราการว่างงานมันยังไม่เท่าทางด้านซ้ายเลยนะครับก่อนการระบาดโควิด -19 เนี่ยเพราะฉะนั้นโดยเหตุปัจจัยพื้นฐานเห็นไหมมองผ่านตัว F นะ fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานเนี่ย เงินเฟ้อยังดูเหมือนว่ายังยาวนานอยู่นะยังไม่รู้เลยว่ามันชั่วคราวไปนานแค่ไหน นะเพราะว่าทางเฟดเองทางคลังเองเนี่ยนะก็ยังเติมเงินเข้ามานะเพื่องัดเศรษฐกิจนะที่แท้จริงขึ้นมาการจ้างงานขึ้นมานะให้มีการจ้างงานอย่างเต็มที่นะการว่างงานนะครับให้ต่ำที่สุดเพราะฉะนั้นไอ้ภาคการเงินเนี่ยนะที่ฟื้นเป็นรูปกิ่ง K ขาขึ้นเนี่ยนะครับกับภาคที่แท้จริงเนี่ยที่เป็นกิ่ง K ขาลงเนี่ยที่มัน decoupling ออกจากกันนะแล้วก็ทาง รัฐบาลสหรัฐนะครับกระทรวงการคลังนะก็ร่วมมือกับทางด้านธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย Federal Reserve นะก็พยายามจะงัดเอาไอ้เศรษฐกิจที่แท้จริงเนี่ยกลับขึ้นมาให้มัน coupling กับภาคการเงินนะครับแต่ก็ยังไม่รู้หัวหรือก้อยเลยนะครับเพราะว่าในขณะที่จะงัดเอาเศรษฐกิจที่แท้จริงขึ้นมาเนี่ยนะกระแสเงินเฟ้อก็พุ่งเข้ามาซะแล้วนะซึ่งมันเป็นเหมือนเข็มทิ่มแทงนะไอตัวฟองสบู่อะไรที่มัน over value นะมีมูลค่าเกินไปนะตามดัชนีชี้วัดต่างๆนะในตลาดทุนตลาดหุ้นอย่าง Buffett Indicator นะครับ Price to Earning Ratio นะครับ พวก Margin Debt นะ to Cash Ratio อย่างเงี้ยเป็นต้นนะมันก็บ่งบอกนะถึงความเป็นฟองสบู่หรือเปล่านะใน over value นะครับมูลค่าสูงเกินจริงในหุ้นต่างๆนะฮะ รวมถึงนะยิวที่ตกลงค่อนข้างรวดเร็วนะครับของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีเนี่ยก็บ่งบอกถึงสภาวะของ overbuy หรือเปล่านะฟองสบู่นะครับใน ตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเองนะฮะเพราะฉะนั้นด้วยเหตุปัจจัยทาง F fundamental เนี่ยนะครับนะเมื่อมามองผ่านเทคนิคเราจะเห็นว่าทิศทางแนวโน้มของทองคำเนี่ยดูเหมือนนะมันยังไม่กระดกหัวขึ้นเท่าไหร่นะมันยังมีทิศทางแนวโน้มขาลงเนี่ยนะแต่ก็ยังตอบไม่ได้นะครับเป็นเพราะว่าพอมันตกลงมาถึงประมาณเส้นนะเทคนิคของมันเนี่ยที่บ่งบอกว่ามันจะเป็นตลาดหมีหรือเปล่าขาลงเนี่ยมันก็เกิด rebound นะเด้งกลับขึ้นมาซึ่งผมมองจากเหตุปัจจัยนี้ในทางเทคนิคนะครับนะทางตัว T เนี่ยมันเป็นลักษณะของการมา test มากกว่ามาทดสอบนะมันเป็นผลมาจากการเก็งกำไรระยะสั้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวนะผมยังมองสามเหลี่ยมสามมุมนะของ F T and S คือ Fundamental เนี่ยยังเป็นตัวบอกว่าราคาทองคำในระยะกลางและยาวเนี่ยน่าจะยังไปต่อนะครับแต่ในทางเทคนิคเนี่ยเมื่อมองจากเทรนแนวโน้มหรือเส้นเทคนิคเนี่ยนะมันก็มาถูกทดสอบนะมันมาถูก test แล้วก็มันก็ rebound กลับนะคือกระเด้งกลับนะก็ยังมองว่ามันยังเป็นขาลงไม่ได้ทีเดียวนะครับส่วน sentimental หรือพฤติกรรมของนักลงทุนนะทั้งหลายเนี่ยนะผมก็ได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะว่าดูเหมือนว่า sentimental เนี่ยมันยังตามหลัง technical อยู่โทษทีฮะ sentimental เนี่ยยังตามหลัง fundamental อยู่คืออารมณ์ความรู้สึกนะกระแสของนักลงทุนพฤติกรรมของนักลงทุนเนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามันยังตามหลังนะตัว fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานอยู่นะเป็นเพราะว่า มันยังไม่ชัดเจนนั่นเองนะยังละล้าละลังอยู่เหมือนกันนะว่า นะเฟดเนี่ยจะเชื่อดีไม่เชื่อดีนะจะไปได้หรือไปไม่ได้แต่งั้นเศรษฐกิจที่แท้จริงกลับขึ้นมาได้หรือไม่ได้ไงพูดง่ายๆนะก็เหมือนกับเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะนะในทางของ sentimental นะแล้วบางทีถ้าเราไปฟังกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติก็เหมือนว่าขณะนี้นักลงทุนก็มัน Market จะ crash หรือเปล่านะตลาดหุ้นเนี่ยมันจะ crash จะร่วงล้มลงหรือเปล่า ก็ตะโกนร้องเรียกกันถึงการ top นะการสูงสุดนะก็เตรียมตัวขาหนึ่งเนี่ยนะกำลังจะวิ่งออกจากตลาดหุ้นแล้วเลยทำให้มันสภาวะนี้ก็ละล้าละลังอยู่นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกก็คือว่า sentimental เนี่ยมันตามหลัง fundamental อยู่ มันสามเหลี่ยมสามมุมนี้มันยังไม่บรรจบกันนะที่จะบอกได้ว่าราคาทองคำขนาดนี้จะถือว่า crash นะหรือว่าร่วงเป็นขาลงแล้วอย่างสมบูรณ์นะก็ไม่ใช่แต่ถ้ามอง fundamental ไอ้ความไม่แน่นอนนะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่านักลงทุนเองนะครับก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าจะขายทองคำก็ไม่ใช่จะถือก็ไม่เชิงนะเพราะว่าตลาดหุ้นยังทำนิวไฮสูงขึ้นต่อไปนะแต่ในขณะเองนักลงทุนในตลาดหุ้นก็กึ่งกึ่งกลัวกลัวกล้าๆนะครับซึ่งมุมมองแบบนี้นะคุณเดวิดฮันเตอร์ก็บอกว่ามันยังไม่ top หรอกนะการ top ของมันก็จะเลื่อนออกไปนะความสูงของตลาดหุ้นก็จะเลื่อนออกไปนะจนกว่าไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ยไอ้ sentiment แบบเนี้ยนะอาจจะค่อยๆซาลงนะจนคนนะเริ่มประมาทนั่นเองนะคนก็เริ่มนะเข้ามาลักษณะนะเหมือนกับประมาทนะเชื่อว่าอ่ะเศรษฐกิจมันถูกกู้กลับมาละนะเศรษฐกิจฟื้นคืนกลับมาละนะก็จะลงทุนไปนะคราวนี้ตลาดก็จะ top นะก็จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วอาจจะเป็นรูปพาราโบลาก็ได้นะขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจนวันหนึ่งนะครับมันก็บรรจบกันนะครับในสามเหลี่ยมสามมุมนะครับของ FT&S นะคือ Fundamental Technical และ Sentimental นะเพราะว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้าเราย้อนดูกลับไปจากการวิเคราะห์ในอดีตนะในประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะเห็นว่า Fundamental Technical และ Sentimental อ่ะมันจะประกอบกันอย่างชัดเจนแต่ว่าเหตุการณ์หลายอย่างเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นแล้วนะครับนะถึงจะย้อนวิเคราะห์แบบนั้นได้นะว่าเมื่อ Fundamental Technical และ Sentimental มันประกอบกันก็จะเห็นอย่างชัดเจนจะมีคำอธิบายอย่างสมบูรณ์แบบว่าตลาดนี้มัน crash ได้ยังไงนะทำไมหุ้นมันถึง crash ทำไมพันธบัตรถึงเป็นอย่างนั้นถึงเป็นอย่างนี้นะทำไมราคาทองคำมันถึงสูงขึ้นเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วเหตุการณ์พวกนี้มันจะเกิดขึ้นนะตามหลังจากที่ มันเกิดขึ้นแล้วนะเขาค่อยมาย้อนไล่เหตุไล่ผลไล่เหตุปัจจัยกันแต่ขณะนี้เรากำลังทำลักษณะตรงข้ามกับการสืบสาวหาสาเหตุเวลามันเกิดเหตุการณ์นะพวก crash อะไรมาแล้วเรากำลังคาดการณ์อยู่นะว่าการ crash จะเกิดขึ้นได้ไหมนะครับราคาทองคำเนี่ยนะมันจะขึ้นไหมนะหรือว่าราคาทองคำเนี่ยนะมันจะ crash ร่วงเป็นขาลงไหมเศรษฐกิจแท้จริงกำลังจะฟื้นขึ้นมาหรือเปล่านะเรากำลังทำตรงข้ามกัน กับ พวกที่บางทีเขา เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วนะเขาค่อยไล่ย้อนสืบสาวหาสาเหตุนะมาสู่ ที่มาของเหตุการณ์นั้นๆ เช่นในสมัย 2008 นะครับ Great Financial Crisis นะครับใน 2008 นะ Great Recession เนี่ยนะถ้าเราไล่ย้อนไปที่เหตุผลของซับไพรม์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมของการปล่อยมากเกินไปนะของการที่ไม่ควรปล่อยกู้นะของ sentiment นะของผู้บริโภคนักลงทุนนะของสถาบันการเงินนะครับของธนาคารกลางเนี่ยนะสุดท้ายเราก็จะบอกได้หมดเลยนะแต่ว่าตอนในปี 2006-2007 เนี่ยเวลาใครพูดใครทักว่าจะเกิด crash เกิดอะไรส่วนใหญ่คนก็จะไม่เชื่อไม่ฟังกันนะ มันสิ่งนี้นะครับนะผมจึงมองเห็น ในขณะนี้นะครับเมื่อวิเคราะห์ผ่าน FT&S เนี่ยคือ Fundamental Technical และ Sentimental เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าราคาทองคำขนาดนี้นะครับมันเกิด Flash Crash จากการเก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามันก็ตั้งฐานเนี่ยตัวนี้ขยับขึ้นไปที่ประมาณ 1,775 ดอลลาร์ต่อออนซ์ละนะมันก็ไปรอข้อมูลนะของกระแสเงินเฟ้อดัชนีราคาผู้บริโภคในเดือนหน้านะครับนะในเดือนกันยายนเนี่ยซึ่งจะประกาศตัวเลขนะของเดือนสิงหาคม 64 นี้เทียบกับสิงหาคม 63 ถ้ามันสูงขึ้นอีกมันก็จะเป็นแรงกดดันต่อไปนั้นเมื่อมองจาก Fundamental เนี่ยราคาทองคำผมมองว่านะเร็วสุดที่มันจะขึ้นทำ New High ทะลุสิงหาคม 63 เนี่ยก็คือกลางปีหน้าเป็นต้นไปนะและอย่างช้าที่สุดเนี่ยก็คือกลางปี 2023 เป็นต้นไปนะราคาทองคำก็จะทำ New High นะครับแต่ระหว่างนี้เนี่ยนะผมมองว่ามันก็แกว่งๆอยู่นะเพราะว่าสามเหลี่ยมสามมุม FT&S นะ Fundamental Technical and Sentimental มันยังไม่บรรจบกันนั่นเองนะทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะมันยังไม่ได้ขึ้นสูงนะครับในลักษณะนั้นนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ